<coughs> ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Iruna ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดประเด็นที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโปรจะกลับมานะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่วางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่เคยที่จะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้เลยนะครับ แต่วันนี้มันต้องออกมาพูดนะครับ คือมีผู้เล่นบางกลุ่มนะครับ เขาได้แสดงแนวคิดที่ว่า ตอนนี้สังคมเกมเรามันกำลังแย่นะครับ ถ้าหากต้องการที่จะรื้อฟื้นสังคมนะครับ จะต้องนำโปรกลับมา คือ พอผม ฟังมาถึงตรงนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอะ คือถ้าคนมีความคิดเขาจะไม่พูดแบบนี้กัน ส่วนตัวผมไม่เคยมองว่าคนที่เล่นโปรเป็นคนไม่ดีนะ แต่คนที่มองว่าโปรมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยผมกลับมองว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ทุเรศอะ โปรไม่ใช่สิ่งที่ดีครับ ผมกล้าพูดเลย แต่คนที่ใช้โปรก็ไม่ใช่ว่าเขาจะผิดไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมยังมองว่า คนที่ใช้โปรเขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะ สิ่งที่ผิดจริงๆผมมองว่าเป็นระบบของเกมนะ ที่ไม่สามารถที่จะ ยับยั้งโปรได้นะครับ ซึ่งคนที่ใช้โปร ที่เราเห็นมาโดยตลอดเขาก็ได้รับผลที่เขาทำ โดนแบนบ้าง โดน นู่นนี่นั่นนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลแล้ว ส่วนคนที่ออกมาพูดว่าการใช้โปรเป็นสิ่งที่ดี ผมมองว่าคนแบบนี้มันเป็นคนที่เลวทรามมาก เลวทรามยังไงล่ะครับ เลวทรามก็ประมาณว่า เหมือนเขากลัว เขากลัวว่าตัวเองโปรแล้วตัวเองจะโดนแบน ก็เลยต้องดึงคนอื่นมาไง ให้คนอื่นโดนแบนไปพร้อมกับตัวเอง หรือมีทางรอดให้กับตัวเอง เช่นอาจจะมีความคิดที่ว่า ถ้าหากคนโปรเยอะ จี เอ็ม อาจที่จะ ไม่กล้าแบนมั่วอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวของเขาเองก็จะได้รับผลประโยชน์ในจุดนั้นไป ผมมองว่ามันเป็นความคิดที่น่าถมถุยอะ ประมาณว่ากลัวตัวเองลำบากก็เลยต้องชักให้คนอื่น ชักจูงให้คนอื่นมาลำบากด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เท่เลย ผมก็ยังมองมาโดยตลอดนะครับว่าโปรไม่ใช่สิ่งที่เท่นะ คนที่ใช้โปรก็ไม่ได้เท่ ผมก็มองว่าคนที่ใช้โปรเป็นคนที่กากมากกว่า ในที่นี้ผมไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามโปรนะที่ว่าเขากาก แต่ในความหมายของผมที่บอกว่าเขากากก็คือ เขาไม่มีความสามารถที่จะทำให้ตัวเอง เก่งพอไม่ต้องพึ่งโปรได้นะครับ มันดูเหมือนเขาไร้ความสามารถนะ คนประเภทนี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นคนกากในสายตาของผมนะ ในกรณีของบอทนะครับ ผมก็ยังมองว่า มันก็ เฉยๆแล้วอะ คือจะบอทก็แล้วแต่คุณนะ ก็ไม่ต้องค่อยอะไรมากนะครับ แต่โปรนี่ ค่อนข้างที่จะ <laughs> คือมันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็แนวคิดตรรกะเพี้ยนๆที่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็นมันก็น่าตลกอ่ะ คือผมจะไม่อยากพาดพิงนะครับว่าผมหมายถึงใครนะ แต่สิ่งที่เขาทำมันน่าตลกอ่ะ เหมือนคนที่แบบ คิดอะไรเลอะเทอะอะ มาบอกว่า ถ้าอยากให้ทำให้เกมดีขึ้นเราต้องนำโปรกลับมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้เท่นะครับ มันไม่ได้เท่ไม่ได้หล่อเท่อะไรเลยนะครับ ไม่ควรพูดนะ แบบนี้มันมันดูโง่อะ คือโง่มันยังน้อยไป มันดู คือ มันดูเป็นคนไม่โตอะ อยากจะเป็นฮีโร่แต่ก็เป็นได้แค่ไอ้โง่แบบนี้ป่ะ เออมัน อะไรอะ คือผม คือผมเห็นโพสต์แล้วผมก็ขำนะ คือออกมาพูดแบบเนี้ย เนี่ย เกมมันพังแล้วเว้ย เราต้องทำให้เกมกลับมาดีนะครับ คนเล่นน้อยลงเราต้องนำโปรกลับมาเพื่อคนจะกลับมาเล่นเพิ่มขึ้น อะไรอะ ไม่ใช่เพราะโปรเหรอที่สังคมมันเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่เพราะโปรเหรอที่ทำให้เอ็มมันเฟ้ออะ ไม่ใช่เพราะโปรเหรอ ที่ทำให้ผู้เล่นคนอื่นได้รับผลกระทบอะ แล้วคุณจะบอกว่าการที่นำโปรกลับมา มันจะทำให้เกมดีขึ้นจริงๆเหรอ คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าที่เกมมันเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไร เพราะผู้เล่นไม่ใช้โปรเหรอ แต่เปล่าเลย ทั้งหมด มันก็มาจากโปร สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอมา บ่นระบายความในใจแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครจะมองว่าแนวคิดของผมเป็นสิ่งที่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะ ใครที่เห็นต่างก็อันซับช่องผมไปเลย